ยังไงน้องสาวยังไงจ๊ะ อุ้ยโอ้โห เพื่อนๆ ทำไมไม่เข้า20อ่ะโอ้โหแต่
คำเตือน วิดีโอชุดนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำหรือทำตามเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะจ๊ะเพื่อน Let's go.
โอเคครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRAGMATIC Play กันด้วยฮะมาอยู่กันที่ megaรูเล็ตของค่าย PP กันทุกคน ก็มันก็เหมือนรูเล็ตทั่วๆไปอะคล้ายๆ Evolution แต่ว่าตัวคูณมันก็ เยอะนะขึ้นถึงคูณ500เลยอะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกัน มาฮะมาฮะมาฮะแป๊บนึงนะ พร้อมแล้วลุยนะทุกคน ทุนเรามาประมาณนี้ก็เล่นๆแยบๆกันไปก่อนแล้วนะใจเย็นๆปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บลงเลขที่ชอบอะแล้วแต่ชอบอะทุกคน บอกว่าแล้วแต่ชอบลุยเลยมา ไม่ต้องเล่นเยอะอะเหม่งเหม่งโต๊ดโต๊ดไปเดี๋ยวก็เข้าเอง เหม่งเหม่งโต๊ดโต๊ดไปเดี๋ยวก็เข้าเองอะทุกคนล่าสุดออก4ใช่ปะ ล่าสุดออก4โอ้โห2กับ18แล้วเอาไปคูณ100กับ200เลยฮะคูณ100กับ200แอบเสียวอยู่เหมือนกันนะทำเล่นไปแอบเสียวอยู่เหมือนกันนะ ฮึบ โอ้โห20 เกือบแล้วเกือบแล้วแสดงว่าดวงเราเริ่มมาแล้วทุกคน ดวงเราเริ่มมาแล้ว ไหนจาก4ไป20ฮะ4อยู่ไหนวะ ปึ๊บปึ๊บ4 4ไป20โอเคเดี๋ยวเราไป แถวตรงนี้เลยแล้วกันมาโต๊ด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 ไปโต๊ดโต๊ดไปก่อนโต๊ดโต๊ดโต๊ดไปก่อน โต๊ดโต๊ดไปก่อนแล้วเพื่อนๆจาก4มา20จาก4มา20เดี๋ยวเจอกัน แต่เราจะไม่ได้ได้เลขพวกเต็งนะถ้าเราลงโต๊ะอย่างเงี้ย เท่าไหร่เท่าไหร่29ไม่ได้แทง อ่ะ4มา20เด้งมา29ผมว่ารอบนี้มันน่าจะอยู่ประมาณนี้ฮะ36
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ประมาณนี้นี่ เหม่งๆมาเลยเนี่ยประมาณตรงนี้ น่าจะสวยอยู่ น่าจะสวยอยู่ประมาณตรงเนี้ย โอเคฮะโอเคฮะ มา เฮ้ยตัวละ300ทุกคน ตัวละ300ฮะ เข้ามาทีก็จุกสนั่นนะผมบอกให้ โอ้โห36คูณ100อะทุกคน36คูณ100ฮะ ขอได้ไหม ขอได้ไหมเข้าอะไรวะ20อีกแล้วเหรอเอา28โอ้โหมันเด้งอยู่แถวนี้เฉยเลยอะ ผมลงที่เดิม ผมลงที่เดิมอะ ลงที่เดิมมา ผมจะลงที่เดิมไปเรื่อยๆฮะมา จะลงที่เดิมไปเรื่อยๆมันต้องเด้งมาเข้าสักรอบแหละมันต้องเด้งมาเข้าสักรอบแหละเชื่อผมปะ เชื่อผมปะ มาฮะ เท่าไหร่ไอ้น้อง ให้พี่คูณเท่าไหร่ดี3 กับ 7ฮะ ให้เขาไปให้เขาไปคูณน้อยให้เขาไป แล้วก็ เท่าไหร่มาแล้ว13 13โอ้โห มาแล้วหนึ่งฮะมาแล้วหนึ่งฮะ มาแล้วหนึ่งฮะการคาดคะเนถูกต้องฮะ เดี๋ยวผมว่ามันน่าจะยังอยู่แถว36เหมือนเดิมนะ การคาดคะเนถูกต้องฮะทุกคน เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
อย่างเอา มา เนี่ยครับเวลาเราลงอ่ะเราไปคลิกเป็นเลขเป็นเลขเรางงนะให้เราดูกระดานฝั่งซ้ายนะให้เราดูกระดานฝั่งซ้ายฮะเล่นที่กระดานฝั่งซ้ายเอา เล่นที่กระดานฝั่งซ้ายเอา เท่าไหร่ โอ้โห6มันถอยหลังอ่ะ เมื่อกี้มันเดินหน้าขึ้นมาใช่ปะปึ๊บ28ถอยหลังมา29แล้วก็ข้ามมา3ข้ามมา13 13แล้วก็ถอยไป6 6คราวนี้มันต้องข้ามมานี่ นี่เลยประมาณนี้ฮะอ่ะ ลองกันดูฮะลองกันดู ประมาณนี้ ไปอีกทีแล้วกันมา ก็เป็นการคาดคะเนเล่นๆทุกคนเป็นการคาดคะเนไม่มีอะไรตายตัวฮะ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ลองคำนวณกันดูได้18 32 34ฮะโอ้โหไม่ได้อยู่ในเลขที่กูแทงเลย ไอเวน เท่าไหร่ออกเท่าไหร่ออกเท่าไหร่6อีกแล้วเหรอ เกินปุยมุยอะ ออก6อีกแล้ว โอ้โห6ซ้ำ6ซาก6ซ้ำ6ซาก เอาตรงข้ามแล้วกันรอบนี้มา6ซ้ำ6ซาก
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
เหม่งเหม่งไปเลยเนี่ยเหม่งเหม่งไปเลยเนี่ยตัวละ400เนี่ย ตัวละ400เนี่ย เข้ามาทีก็บันเทิงอะทุกคน ไม่บันเทิงก็บันทมอะฮะ ไม่บันเทิงก็ต้องบันทมครับทุกคน31 20โอ้โหมีเลขเราฮะมีเลขเราฮะรอบนี้มีเลขเราฮะ20คูณ50ฮะ20อยู่ที่คูณ50ยังไงน้องสาวยังไงจ๊ะ อุ้ยโอ้โห เพื่อนๆ ทำไมไม่เข้า20อะโอ้โหแต่เลขหนึ่งมาก็ดีใจอยู่ โอ้แต่ถ้าเข้า20เมื่อกี้สวยเลยอะ ถ้าเข้า20เมื่อกี้สวยเลยอะทุกคน เอาว่ะยังเอามันต้องถอยหลังกลับมาฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะถอยหลังกลับมา น่าจะประมาณนี้นะอ่ะมา ลองดูกันนะ ลองดูกันว่าการคาดคะเนของผมมันจะ ใช้ได้จริงหรือเปล่าอ่ะมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าอ่ะ ค่อยๆยับค่อยๆเล่นไปฮะโอ้โห ค่อยๆยับค่อยๆเล่นกันไปฮะน้องๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เปิดให้เราเล่นทั้งวันนะ24 ชั่วโมงอย่างแน่นอน
ถูก
26โอ้โห26 26คูณ300อ่ะใครได้ไปมั่งวะน่ะทุกคน26คูณ300อ่ะ ใครได้มั่งวะน่ะ โอ้โหยังเอา อ่ะ มา โอ้โหใครได้ไปขอแสดงความยินดีด้วยฮะ หนึ่งข้ามไป26เลยอะ26เด้งกลับมาตรงข้ามมาวะ เด้งกลับมาตรงข้ามมารอบนี้ ไม่ค่อยมีชิปเราเลยนะ ฮึบปึ๊บปึ๊บ36ฮะโอ้ยผมคาดคะเนผิดไปนิดเดียวเองอะ จะถึงแล้วอะเมื่อกี้ นิดเดียวเองจริงๆนะ นิดเดียวเลยอะ มาขอที่เดิมแล้วกันมา ขอลงไปที่เดิมอะ ลงไปที่เดิมอะ น่าจะสวยน่าจะสวย น่าจะสวย เน้นๆมาสักตาเน้นๆมาสักตา เน้นๆมาสักตาฮะ ผมอยากได้แบบว่าตัวคูณอะ จะกดจนกว่าจะเข้าตัวคูณเอาคูณเท่าไหร่ก็ได้ขอให้ได้คูณสักนิดนึงอะจบเลยขอให้ได้คูณสักนิดนึงอะจบเลย เลิกเลยขอให้คูณสักหน่อย เท่าไหร่อะ27โอ้โหไม่ได้แทงว่ะ27มันเดินหน้ามันถอยมันเดินหน้า7เหรอ เสียว่าเลขอะไรยังไม่ออกมาวะทุกคน เนี่ยอะ เนี่ย ค่อยๆยับไปค่อยๆยับไป100 200ตัวละ100 200รอเข้าคูณอย่างเดียวฮะ รอเข้าคูณอย่างเดียว มา เท่าไหร่12 12 12อยู่ไกลซะเหลือเกินโอ้โห ถอยหลังวะรอบนี้จาก12มา นี่แล้วกันฮะมา เหม่งเหม่งไปอีกหนึ่งทีละ เหม่งเหม่งไปอีกหนึ่งทีละ ขอหน่อยได้ไหมล่ะ เนี่ยเข้าตัวคูณสักทีไม่ว่าคูณเท่าไหร่ก็ได้อะคูณเท่าไหร่ก็ได้ผมเลิกเลยเข้าตัวคูณสักทีหนึ่งอะ เลิกจริงนะทุกคน52อะ52อะโอ้โหยังไม่โดนเราตัวคูณยังไม่โดนเรา3ลงเลข3อะ12ก็เยี่ยมขึ้นมา3อะทุกคนโอ้โห3แล้วผมว่ามันน่าจะไปนี่วะ33เลยแล้วกันมา33เลยแล้วกันฮะ กำไรหายหมดแล้วตอนนี้ กำไรหายหมดแล้ว โอ้โหเอาเลข5อีกสักเลข เลข5อีกสักเลข
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
มาจ้ะมาจ้ะน้องๆมาจ้ะ32โอ้โหทำไมไม่ลง33วะตัวคูณนะทำไมไม่ลง33วะทุกคน แต่มีคูณ50อยู่นะแต่มีคูณ50อยู่นะ คูณ50อยู่ที่22ฮะ คูณ50อยู่ที่22ฮะแล้วก็ โอ้ลง6แทง5ออก6ไอเวนเอ้ย ตามไปแล้วกันนะ ตามไปแล้วกันมา ลงที่เดิมซ้ำอีกลองลงที่เดิมซ้ำอีก
What? Are you crazy?
ลองดูว่าจะผ่านไหมลงที่เดิมซ้ำอีก น่าจะได้อยู่นะน่าจะได้อยู่นะ ผมจะลงที่เดิมไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเนี่ยจนกว่าทุนจะหมดอ่ะทุกคน ถ้าทุนหมดก็เจอกันไว้เจอกันฮะถ้าทุนหมดอ่ะ23ไม่ได้ลง ทำไมมันไม่มาคูณเลขเราบ่อยๆว่าจะได้เลิกสักทีอะ คือ23ทุกคน
What?
23คูณ50ฮะ
What?
โอ้โห แต่เราไม่ได้แทงนะสิ อ่ะได้อีก ตาได้อีก2ตาฮะตานี้เราก็ตาหน้าตานี้แล้วก็ตาหน้าถ้าไม่เข้าคงต้องจบกันแล้ว ถ้าไม่เข้าคงต้องจบกันแล้วทุกคน มา ขอสวยๆขอเน้นๆขอสวยๆขอเน้นๆ3936ไม่มีเลขเราอีกแล้ว เหนื่อยใจว่ะเพื่อนๆเหนื่อยใจว่ะทุกคน เท่าไหร่อะเลข5ฮะโอ้โห มาว่ามาว่า มาว่าตีทุนคืนได้ฮะตีทุนคืนได้ฮะ ยังเอา ยังเอาอะทุกคนยังเอา33แล้วกันรอบนี้ไป33ไป ไป33ไป จะได้คอนเทนต์เราหรือเปล่าอะอยากได้คอนเทนต์อะ อยากได้คอนเทนต์ทุกคน ขอสักทีขอสักทีขอสักทีพอเลยขอสักทีพอเลย ฮึบปึ๊บปึ๊บ38 23อะโอ้โหเฉียดเลขเราไปนิดเดียว คูณ500นะคูณไปได้คูณ500เข้า23อันนี้โหดเลยนะเข้า23อันนี้โหดเลยนะ7อะเออ ดูนะเข้า23 23นี่คือโคตรโหด3นี่คือโคตรเถื่อนเลยทุกคน ไปฮะ ผมว่าคอนเทนต์ผมน่าจะ <laughs> ตามไม่ไหวว่ะทุกคนเดี๋ยวถ้าตาเนี้ยคือพอแล้วตานี้ถ้าได้หรือเสียก็เลิกแล้วอย่างน้อยก็กำไร 5,000 นะ ได้น้อยดีกว่าเสียมากนะทุกคนจำไว้ว่าได้น้อยดีกว่าเสียมากฮะ จะตามคอนเทนต์คงไม่ไหวนะวันนี้ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน มาตาสุดท้ายขอสวยๆตาสุดท้ายขอสวยๆขอสวยๆรวยเบอร์ไป4อะโอ้โห โอเคครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย